เอส คมกฤษนำทีมจี๋-โบว์บวงสรวงเปิดกล้องอนงค์ 2 คาแมนไลน์ เอ็มสตูดิโอและจังก้าสตูดิโอโดยคุณสุรเชษฐ์อัศวเรืองอนันต์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารเอ็มสตูดิโอวิรัตเฮงคงดีผู้บริหารจากคาแมนไลน์และคุณนลิน่าชยสมบัติกรรมการผู้จัดการบริษัทจังก้าสตูดิโอจำกัดและโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ จัดงานบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์อนงค์ 2 ณ ลานหินอเวนิวรัชโยธินหลังจากที่ภาคแรกบ้านผีสิงของผีสาวสุดน่ารักกับเกมเมอร์หนุ่มหล่อโกยรายได้ไปกว่า 150 ล้าน นำทีมโดยผู้กำกับเอส คมกฤษตรีวิมลพร้อมด้วยนักแสดงนำจากภาคหนึ่งแบบครบเซตอาทิจีสุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรโบเมลดาสุศรีไทม์ไทยแพลงศิลป์ แจ็คเฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์ทัชยาสุภทันสถิตปุญญวีจึงเจริญ นาถธิดาพิทักษ์วรรัตน์อรุณพงษ์นราพันธ์กิตติพงษ์บุญประคม นาพวงแก้วประเสริฐ อดิศรตรีสิริเกษม ต่อพงกุลอ่อนและธรรมรัตน์สุเมธสุภโชคเข้าร่วมพิธีก่อนจะเดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำและเตรียมเข้าฉายวันที่ 30 ตุลาคมนี้ อนงค์ อังกฤษ ไมบู เป็นภาพยนตร์ไทยแนวตลกสยองขวัญเหนือธรรมชาติโรแมนติกที่ออกฉายในปีพ.ศ. 2567 เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของค่ายคาแมนไลน์สตูดิโอ กำกับโดยคมกฤษตรีวิมล นำแสดงโดยเมลดาสุศรีและสุทธิรักษ์ทรัพย์วิทย์ร่วมด้วยไทม์ไทยแพลงศิลป์เฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์ทัชยาสุภทันสถิตปุญญวีจึงเจริญ พวงแก้วประเสริฐและตรินเรืองกิจรัตนกุลซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นับเป็นงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของเอส คมกฤษในรอบ 17 ปีนับตั้งแต่เรื่องสายลับจับบ้านเล็กเมื่อปีพ.ศ. 2550 ความสำเร็จของรายได้ภาพยนตร์ทำให้เกิดภาพยนตร์ภาคต่ออนงค์ 2 ไมบู 2 มีกำหนดฉายวันที่ 30 ตุลาคม 2025 เรื่องราวของโจ สุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรหนุ่มนักแคสเกมที่บังเอิญได้รับบ้านโบราณหลังหนึ่งเป็นมรดกทำให้เขาได้เจอกับวิญญาณของผีสาวเจ้าของบ้านนามว่าอนงค์ เมลดาสุศรีรวมถึงผีคนสนิทอย่างทองก้อน เฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์และทองหยิบ ทัชยาสุภทันสถิตทำให้ทั้งสองฝ่ายตัดสินใจเปิดบ้านหลังนี้เป็นบ้านผีสิง นักแสดงที่จะมาร่วมงานครั้งนี้ประกอบด้วยคู่พระนางของหนัง จีสุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตร โบเมลดาสุศรีร่วมด้วยไทม์ไทยแพลงศิลป์แจ็คเฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์ทัชยาสุภทันสถิตปุญญวีจึงเจริญ นาถธิดาพิทักษ์วรรัตน์ อรุณพงษ์นราพันธ์ กิตติพงษ์บุญประคม พวงแก้วประเสริฐ อดิศรตรีสิริเกษม ต่อพงษ์กุลอ่อนและธรรมรัตน์สุเมธสุภโชค โดยมีผู้กำกับเอส คมกฤษตรีวิมลเป็นผู้นำทีม เรายังไม่รู้ว่าเรื่องราวในภาคต่อจะเป็นยังไง แต่หนังเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่สร้างโดยคาแมนไลน์สตูดิโอและจังก้าสตูดิโอ และยังเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จด้านรายได้ที่สุด นั่นคือทำเงินไป 64.07 ล้านบาทในกรุงเทพมหานครปริมณฑลและเชียงใหม่